สวัสดีค่ะ กระซิบบอกเล่าแนะนำให้ท่านได้ชมกับ Isuzu D-Max ปี ศูนย์เจ็ด นะคะ รุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่นของ Highlander แล้วนะคะ เครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี ค่ะ ตัวสูงด้วยค่ะทุกท่าน หน้าเดิมท้ายเดิมนะคะ รถขับขี่ใช้งานกันได้ปกติค่ะ เครื่องดีเกียร์ดีคัสซีสวยตลอดเส้น ไม่มีชนหนักนะคะ ดูคันหน้าดูตะเข็บกันก่อนค่ะ เดิมๆเลยทีเดียวนะคะ ตะเข็บซ้ายขวาและคันหน้านะคะทุกท่าน เกียร์ธรรมดาค่ะ กระจกขึ้นลงเป็นไฟฟ้า เอกสารมีครบภายในสะอาดค่ะ ราคาคันนี้นะคะอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน บาทค่ะ ราคานี้เป็นราคาตัดสดนะคะ รถอยู่ที่อำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรี สนใจติดต่อดูรถทดลองขับหรือต้องการขอข้อมูลเพิ่มเติมตรงไหนนะคะ ติดต่อโทรหาผู้ขายได้เลย ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนี้นะคะ แอดมินเพียงแนะนำให้ชมเท่านั้นค่ะ ไม่ใช่ผู้ขายไม่ใช่นายหน้า ถูกใจยังไงอย่าลืมทักเข้าไปโดยตรงและเพื่อประโยชน์ของท่าน แนะนำให้ไปดูด้วยตนเองนะคะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ